กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวยเชิงการชกมวยชอบเบื้องต้นของช่อง 3 อ้อมน้อยศึกเจ้ามวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ @pak24 ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID Line KIGK9955 ย้ำ KIGK9955 ก็ทักทายมาได้นะครับภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นช่อง 8 วิถีไทยวันอาทิตย์ไม่พากครับ แต่ผมจะพิมพ์ราคาบรรยากาศให้แทนนะครับ ลายเสียง300ลายพิมพ์200 บาทจังแนบไอ้ลายพิมพ์นี่ตัวเงินขาใหญ่บรรยากาศช่อง 3เนี่ย มันมีเจ้าถิ่นเจ้าที่นะครับมีเจ้าพ่อนะมีขาใหญ่ต่างๆมาอยู่กลุ่มพิมพ์ผมเพื่อจะหาเงินกันครับ อย่าไปขี้เหนียวเงิน200ครับท่านมีโอกาส รู้บรรยากาศหาได้เยอะกว่านั้นคนฟังหู VIP ยังต้องมาอ่านกลุ่มพิมพ์200ผมเลยครับชัดเจนครับ หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียง300กลุ่มลายพิมพ์200จังนะไอ้ลายพิมพ์นี่บรรยากาศเนี่ย ไปอ่านเอาครับไปกันครับที่นี่บรรยากาศมันสำคัญกว่าอาวุธนะครับนะเอาตัวรอดให้ได้ถ้างั้นมาอยู่กลุ่มพิมพ์ผม คู่ที่1ไอ้พันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิม103 ปอนด์จะพบกับเพชรชัยนาทเทิงเพชรสีทอง พันโทตัวนี้ซ้ายนะครับไม่เหมือนพันเอกนะคู่แฝดแต่มันคนละทางกันอยู่ เดินมวยได้ถอยมวยเป็น เตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีครับฟิล์มครบเครื่องรวดเร็วว่องไวสมองมวยดีมีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งถีบได้จุกจิกกวนใจดีครับดักเตะสวยงามเตะละพับเตะละขาไอ้พันโทจอดได้แอดเหมือนกันแหละครับนะกระดูกดีผ่านเบอร์ดีๆกว่าแหละวันเนี้ย แต่ว่าธาตุมวยมันไม่เท่าไหร่นะไอ้พันโทไม่เหมือนไอ้พันเอกนะ พันเอกโอ้โห มันเข้าไปชิงแชมป์แล้วแหละรอบแรกก็ ตัดสินเอาเปรียบมันน่าเสมอ มาล่าสุดไอ้พันเอกอัดเอาสู้ไม่ได้เลยแล้วไปชิงเนี่ยไอ้คู่ชิงนั้นผมมองแล้ว ไกลห่าง ถ้าไม่มีอะไรไม่น่ามีอะไรอ่ะเพราะนัดชิงมันเงินรางวัลมันสูงอ่ะใครก็อยากเป็นแชมป์เป็นประวัติศาสตร์เป็นเกียรติประวัติของการต่อยมวยอ่ะ ของตัวเองแล้วก็ของค่ายอ่ะ ผมว่าไอ้พันเอกอัด สู้กันก็ได้ บักยอดเพชรเอกนั่นน่ะ เอาไอ้ที่น็อกไอ้ยอดเพชรเอกมาชิงดูดีกว่าอีกไอ้อะไรของวันของโอมอ่ะ ไอ้ สอศิริวัฒน์นะ ศิษย์ครูแป๋วเดิมนั่นน่ะที่มันเตะไอ้ยอดเพชรเอกน็อกนั่นน่ะเอาอันนั้นมาชิงกับพันเอกดูดีกว่าอีก แต่อย่างว่าแหละเขาตัดสินเข้าไปแล้วนะว่าเอาตัวนี้ชิงว่ากันไม่ได้ครับ ถ้าไม่น่ามีอะไรอ่ะสู้กันเต็มที่แล้วทีม PK ไม่ยอมหรอกนะครับสู้ไม่ได้หรอก พูดชัดมากนะครับคู่ชิงนั้นน่ะ ไอ้พันโทตัวนี้นี่อาวุธสวยงามครับติดไม่ค่อยขยันปลายๆมันชอบมียุบไอ้พันโทนะ บรรยากาศดีทีมงานระดับโลกของเสี่ยแขก PK ครับปล่อยๆมันใหญ่กว่าวันนี้ผ่านเบอร์ดีกว่าในก็ป้อมรัดมัดตี แทงราคาป้องกันตัวกระดูกดีฝีมือแจ๋วติดปลายมันยุบ ไปดูเพชรชัยนาทครับซ้าย ซ้ายคือกันเลย เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะซ้ายหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกก็ถือว่าออกได้ดีฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองไม่ดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งฉีบจุกจิกกวนใจดี ใช้ทั้งแถบเหมือนกันละครับนะยอดไอแอดล่ะหายไปนานกลับมาแล้วล่าสุดนี้อัดน็อกคู่ชกมา สูงร้อยก็พอกันครับแต่ว่าตัวนี้จะปล่อยๆน้อยกว่าไอ้เพชรชัยนาทวันนี้ผ่านมวยก็ดูว่าจะเป็นรองนะครับนะฝีมือมวยสมองมวยทรงมวยนี่เหมือนกันเลย ปลายก็มียุบเหมือนกันอีกในก็ปั้มตีตามจังหวะแทงลูกค้าป้องกันตัวทรงเดียวกันแปะทางเดียวกันอีกทางซ้าย คู่นี้ในเมื่อทรงเป็นแบบนี้นะครับนะเบื้องต้นชอบไอ้พันโท PK แสนชัยมวยไทยยิมครับชอบพันโทครับเบื้องต้นนะต่อยประจำประจำกว่าผ่านเบอร์ดีๆกว่ามันเป็นคู่มวยคลาสสิกอะทางเดียวกันทรงเดียวกันแหละมวยเสียแขกมาที่นี่ก็ชนะยากนะ ต้องอัดขาดท่อนเหมือนไอ้พันเอกนั้น คู่ที่สอง ผมเห็นโปรแกรมนี้ก็จะวิจารณ์โปรแกรมนี้ให้ครับถ้ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนอยู่แล้ว วันชกก็มอล่อมาเอาตัวอื่นมาแทนมาเสียบอยู่แล้วผมก็จะลงให้ตอนแข่งโป๊กใหม่ถ้ามันเปลี่ยน เขาบอกป้องกันแชมป์นะครับไอ้ฉลามทองศิษย์ฉลามขาวสอสันเพชรแหละ115 ปอนด์เป็นเจ้าของแชมป์อยู่ จะพบกับทันเทพ สอนนรมนหรือว่าไอ้ท่านเทพทันเทพสอจิตประเสริฐตัวเดียวกัน ฉลามทองตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไว สมองมวยดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งสูงยาวใหญ่กว่านะครับถีบนี่จุกจิกกวนเจนี่ครับเตะซ้ายหน้าทำดีกระดูกแข็งป๊อกทั้งคู่แหละ แต่ผมมองว่าจังหวะมวยมันจะช้ากว่านิดนึง ผัดแพ้ชนะกันมาครับนะต่อยเวทีนี้ไอ้ฉลามทองชนะไว้ แต่ว่าไปอัดกันอยู่พลังใหม่ ล่าสุดนี่แหละฉลามทองแพ้มาตอนเย็น ปล่อยๆใหญ่กว่าครับตัวคนก็ใหญ่กว่าแต่จังหวะมันจะช้ากว่า ฝีมือมวยสวยงามคลาสสิกแหละติดไม่ขยัน ไม่ค่อยขยันเท่าใดอ่ะ ในก็ปั้มตี แรงเสียบแรงทางลึกแทงแล้วขาป้องกันตัวไปดูไอ้ทันเทพ ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอก ออกได้ดีเลยแหละฝีมือครบเครื่องรุนแรงไวสมองมวยมีเหลี่ยมหักล้มถึงฉีบจุกจิกกวนใจดีเตะซ้ายหน้าทำได้ดีครับความไวลูกจุกจิก ผมมองว่ามันมีมากกว่าวันนี้แต่ว่าตัวคนจะเล็กสั้นกว่าปล่อยๆก็น้อยกว่าครับกระดูกแข็งโป๊กพอกันแหละ บรรยากาศดีครับ มีมวยหูชื่อดังหนึ่งชวัต คอยค้ำหน้าเสือให้นะครับแข็งโป๊กเลยนะทีมเนี้ยผมชื่นชอบนะครับนะ สายหนุ่มอีสานนี่แข็งโป๊กเลยแหละ หนึ่งชัยวัฒน์ อัดกันมาล่าสุดชนะมาครับนะในนี่ก็ปั้มรัดมาตีกอดรัดเฟือตีครับอาวุธเยอะ แล้วก็มันไวกว่ากิ๊กหนึ่งด้วยติดว่ามันเล็กกว่าหน่อย คู่นี้เนี่ย ถ้ามันเป็นมวยชิงแชมป์ก็อยู่ที่วาสนาครับมันอยู่ที่ตัวบนเอาใครเซียนเล่นใครมันก็เสิร์ฟคนนั้นมันเป็นทุกครั้งไป อย่าว่าแต่ช่อง3ครับตอนนี้ไอ้บ้าช่อง7เมื่อวานนี้ก็เป็นแล้ว บรรยากาศดีๆโหมันกอดปล่อยกอดมวยเข่ากับมวยฝีมืออะ แค่ดูการห้ามคนก็รู้แล้ว คู่นี้เนี่ยเบื้องต้นผมชอบ ไอ้ชันเทพสอนนฤมลนะครับเบื้องต้นกลับไปชอบไอ้ชันเทพ ตัวเล็กนะ ผมมองว่ามันไวกว่าเล็กก็จริงแต่มันไวกว่านะครับ ไปคู่ที่3คู่เอกครับแก้วกังวาน สออำนวยเดชพลิ้ววาโยที่เด็ก99ปาด มันท่านได้เลิกมวยอยู่ตอนเนี้ย หายไปนานยังเลย134ปอนด์จะพบกับบัวเขียวภูเก็ตไฟขับไอ้นี้ไอ้จาก USA สหรัฐอเมริกาเลยนะ นักชกจากสหรัฐอเมริกา ไปดูแก้วกังวานก่อนครับไอ้นี่ซ้าย ตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีฝีมือครบเครื่องรวดเร็วว่องไวสมองไม่ดีมีเหลี่ยมหักล้มแต่ทิ้งถีบนี่จุกจิกกวนใจดีครับดักเตะดักแทงโคตรสวยงามเลย เตะเราพับเตะเราขาเกาเกากึกกระดูกแข็งป๊อกรุ่นระดับอาจารย์มวยแล้วแหละไอ้แก้วกังวานเนี่ย อายุอานามคนก็30 ปีแล้วอายุคนจริงๆไม่เยอะหรอกแต่ว่าเป็นนักมวยถ้า30แล้วมันเยอะ หายไปนานเกือบปีครับ กลับมาแล้วล่าสุดเนี่ยไปเจอจอมเก๋าเหมือนกันไอ้ยอดทองไทย ปอเตละกุลนั่นแหละ แพ้มาครับนะแพ้แบบดูไม่มีสภาพเลยไอ้แก้วกังวานไม่มีสภาพเลยแพ้ยอดทองไทยวันนั้น แล้วก็มวยแก่หายไปนาน สังขารจะเป็นยังไงครับมันไม่เอื้อขนาดต่อยตอนเย็นวันนี้มาต่อยกลางวันแสกๆนะไอ้แก้วกังวานจะเป็นยังไงเนี่ย เรื่องฝีมือมวยสมองมวยอาวุธมวย มันดีกว่าไอ้ USA บัวเขียวแน่นอนดีกว่า กันเยอะด้วยถ้าเรื่องนี้แต่ว่าสภาพสังขารคนมันจะเป็นยังไงมาต่อยกลางวันด้วยเนี่ย ไปดูไอ้บัวเขียวภูเก็ตไฟคลับ ไม่ใช่บัวเขียวปอเป่าอินนะ มวยขวาครับเดินหน้าท้าดวลชนแรกเลยไอ้ตัวนี้เตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกออกสวนสู้เข่าอาชีพปอดเจ็บปลายแรงเลย รวดเร็วไวดุดันขยันครับทรงแข็งแรงดีมากไอ้ตัวเนี้ย อาศัยลูกแข็งแรงเข้าสู้เลยต่อยประจำประจำสม่ำเสมอกว่าร่างกายดีกว่าแน่กระดูกก็ถือว่าแข็งโป๊กเห็นมันเป็นฝรั่ง USA สหรัฐอย่างเนี้ยเจอแต่ของดีๆเบอร์แข็งๆมานะ ถ้าเรื่องฝีมือมวยอาวุธมวยสมองมวย มันก็เป็นรองแหละรองเยอะด้วยเรื่องเนี้ยแต่ว่าเรื่องกำลังลูกแข็งแรงสภาพร่างกายไม่มีเป็นรองวันนี้ ล่าสุด มันแพ้เวทีนี้แหละแพ้เพื่อนร่วมค่ายไอ้แก้วกังวานนี่แหละไอ้แสงเทียนจิ๋วทีเด็ด99จำกันได้มาชิงแชมป์ ไอ้คู่ที่จะชิงกับมันถอนก็เลยดึงไอ้แสงเทียนจิ๋วเนี่ยมาแทนกระทันหันแบบไม่ต้องชั่ง แล้วก็ตามที่เห็นครับมาบีบเอาแชมป์ไปเฉยเลยต้องใช้คำนี้ ก็มีดราม่าหลังเกมกันเยอะแยะหลังจากไอ้ บัวเขียวนี่ไม่ได้แชมป์ก็มาชิงแชมป์ไม่ชั่งเลยผู้จัดเขาฉุกเฉินแต่ฉุกเฉินก็น่า จะชั่งหน่อยมันดูเอาเปรียบฝรั่งไอ้บัวเขียวจังอะ วันนี้สภาพดีกว่าแน่ครับนะ แต่ว่าเดิมๆของไอ้บัวเขียวตัวเนี้ยถ้าเจอพวกฝีมือจัดจัด ไอคิวจัดจัดนี่ไปไม่เป็นนะครับเดิมๆมันเนี่ย ไปไม่ค่อยเป็นแต่วันนี้ไอ้ฝีมือดีๆมันแก่มันโรยซะแล้ว คู่นี้เนี่ยมันนอกกับในต้นกับปลายครับนะ ต้นถ้าไอ้แก้วกังวานไม่เตะล่อเป้าหมุนออกฉากออกก่อนนี่ ถ้าไปเก็บกำลังไว้ยก4ยก5ไอ้บัวเขียวก็ปั้มตายอยู่ดีครับต้องล่อก่อนเพื่อให้แต่งตัวกินก่อน ผมยังชอบนอกครับชอบไอ้บัวเขียวภูเก็ตไฟขับไอ้ USA อันตรายนี่แหละ ชอบสภาพร่างกายลูกแข็งแรงความตั้งใจ จริงอยู่สมองมวยอาวุธมวยอ่ะ ภาษาบ้านๆว่ามันเป็นมวยน้อยกว่ามันโง่กว่าแหละแต่มันมีกำลังมีสภาพร่างกายที่มันดีอ่ะจะปั้มเอาถูกใจเซียนที่นี่ด้วย ดูตัวบนด้วย ถ้าห้ามแบบธรรมชาติก็ยังจะเสร็จบัวเขียวอยู่ผมมองถ้าแบบกอดเลยลูกเอารถเฟือเลยลูกตีตายถ้าแบบกอดปุ๊บห้ามปั๊บนี่ก็เสร็จนะไอ้บัวเขียวอะ คู่ที่4ครับ ไอเดชฤทธิ์สพรชัยหรือว่าฮอนเนอร์มวยไทยก็ได้120 ปอนด์จะพบกับพันฤทธิ์เอนนี่มวยไทยไม่รู้จักหรอกมันก็คือไอ้ชายน้อยสิทธิ์โพแก้วตัวเดียวกัน ไอเดชฤทธิ์ตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นแต่ขวาหนักแน่นมันยังแรงหมัดศอกส่วนสู้เข่าอาชีพแหละ สูงยาวก็พอๆกันครับโยกเยกโยกเยกโครงเครงโครงเครงอ่อนแอนอ่อนนอกแข็งในไอเดชฤทธิ์ กล้าแลกกล้าสวนนะครับเห็นมันวันนี้ยวบยาบหน่อยก็ตามเถอะ แต่ว่าไม่มีทิ้งตัวครับหัวใจใช้ได้ครับนะ มันไม่ทิ้งตัวนะยุบยาบหน่อยก็ตามต่อยประจำประจำสม่ำเสมอกว่าจอมน็อกเอาท์เลย ถึงว่าจะเป็นมวยเข่าแต่หมัดศอกมันมีพร้อมสวนนะครับนะ ต่อยที่นี่ไว้แล้ว1 ครั้งด้วยวันนั้นแพ้คู่ชกแหละต่อยคู่แรกวันนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ทิ้งตัวนะครับนะโยกเยกโยกยาบเฉยๆนะครับล่าสุดมันอัดน็อกคู่ชกมานะที่พลังใหม่ตอนเย็นในนี่ปั๊มรัดมาตีเรื่องแรงเสียบแรงทางลึกกับทุ้งเจ็บกับทุ้งแหลมนะครับนะ ติดว่าป้องกันตัวไม่เป็นครับโครงเครงโครงเครงอยู่ ไปดูไอ้พันลิตรหรือว่าไอ้ชายน้อยเดิมครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำรุนแรงหมัดศอก ออกสนสู้กับฝีมือครบเครื่องนอกในเป็นบทนะไอ้ชายน้อยตัวเนี้ย สูงยาวพอกันครับนะกระดูกดีเลยอะ จำนวนไฟนี่ดีกว่าแหละ แต่มันต่อยเวทเล็ก105 ปอนด์ถึง107 ปอนด์ ล่าสุดต่อย112หายไปเลย10 เดือน เกือบปีนั่นแหละบ้านเราว่าถ้า10 เดือนน่ะปีหนึ่งมันก็แค่12 เดือนเอง ต่อย112ล่าสุดหายไปเลยสมองมวยนี่ดีนะครับรู้เร่งรู้ผ่อนนะไอ้ชายน้อยตัวเนี้ย หัวจิตหัวใจก็ถือว่าดีครับแพ้น็อกยากทั้งคู่แหละคู่นี้ส่วนใหญ่มันจะน็อกเขาทั้งคู่นะ ในก็ปั๊มรัดมาตีเร่งแรงสับแรงทางลึกแทงแล้วขาป้องกันตัวขวางหน้าป้ายหน้ามีครบนะครับไอ้ตัวเนี้ย ติดว่ามันหายไปนานจังเลยอ่ะ ความตั้งใจมันดีมันโครงเครงหน่อยแต่ตั้งใจดีครับ หายไปแล้วก็ปล่อยพรวดขึ้นมา120เลยเหรอ คู่นี้เนี่ยในเมื่อทรงแบบนี้คล้ายๆกันครับก็คงจะโครงเครงยวบยาบกันนะทั้งคู่แหละ แต่ว่าเบื้องต้นผมชอบเดชฤทธิ์สพรชัยเบื้องต้นชอบไอ้ตัวนี้อยู่ ชอบว่า ต่อยประจำประจำสม่ำเสมอกว่าสภาพร่างกายมันต้องดีกว่าแล้วก็มันก็ต่อยเวทนี้มาตลอดกว่านะครับ ครบถ้วนครับเดี๋ยววันนี้ชอบตามนี้เห็นโปรแกรมนี้วิจารณ์ให้ ถ้ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนอยู่แล้วครับมันเป็นประจำถ้าไม่เปลี่ยนนี่ต้องเอื้อนขวัญผูกแขนเลย เดี๋ยววันช่างก็เอามาเสียบมาแทนมาอะไรก็เข้าใจผู้จัดบางทีเขาไม่อยากให้เปลี่ยนหรอกมันเสียเวลาเขา นะครับ จะลงให้ใหม่ตอนแข็งโป๊กตอนเช้านะครับเอาตามนี้ก่อนต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ